ไลน์แนวใหม่กับโปรเจกต์หนึ่งหนึ่งสี่เก้า คำถาม อยากรวยแล้วจะทำอะไร โอเคแฮปปี้มีคำตอบให้คุณ สร้างเงินล้านได้อย่างไรกับโปรเจกต์หนึ่งหนึ่งสี่เก้า แค่แชร์ วันนี้เพียงคุณตัดสินใจลงทุนเป็นหุ้นส่วนธุรกิจเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เพื่อสร้างเงินล้านให้กับชีวิต สุดยอดเครื่องมือออนไลน์ทางธุรกิจ รับเว็บไซต์ Sale Page อัจฉริยะส่วนตัวแบบนี้มูลค่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมรับผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทฟรี แพลตฟอร์มออนไลน์ ยุคใหม่ที่ง่ายที่สุด ระบบที่ออกแบบมาเพื่อสร้างเงินล้าน อยู่ที่ไหนก็ทำได้ ไม่ใช่เรื่องยาก เราจะเริ่มต้นสร้างเงินล้านได้อย่างไร ง่ายๆ เมื่อคุณโอนเงินสมัครเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจและเมื่อคุณแชร์โปรโมทโปรเจกต์ธุรกิจ หนึ่งหนึ่งสี่เก้า รายได้ช่องทางที่หนึ่งบริษัทจะจ่ายค่าโปรโมทโปรเจกต์ธุรกิจรหัสละ หนึ่งร้อย บาท ยิ่งมีผู้สนใจสมัครร่วมโปรเจกต์มาก คุณยิ่งได้มาก รายได้ไร้ขีดจำกัด รายได้ช่องทางที่สอง ช่องทางสร้างเงินล้าน มีผู้พิชิตความสำเร็จรับรายได้ หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือนมากมายแล้ววันนี้ รายได้ค่าลิขสิทธิ์สาขาเครือข่ายโปรเจกต์รับสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อรหัสลึกถึง เจ็ด ชั้น ตัวอย่างรูปแบบการสร้างเงินล้านกับโปรเจกต์หนึ่งหนึ่งสี่เก้า เช่นเมื่อมีนายกสมัครเข้าร่วมโปรเจกต์ธุรกิจ หนึ่งหนึ่งสี่เก้า คุณจะได้รับค่าโปรโมท หนึ่งร้อย บาท เมื่อนายกแชร์โปรโมทแล้วมีผู้สนใจร่วมสมัคร หนึ่งหนึ่งสี่เก้า กับนายก สิบ คน นายกก็จะได้รับค่าโปรโมทโปรเจกต์ หนึ่งพัน บาท ว้าว ส่วนเราก็จะได้รหัสละ หนึ่งร้อย บาทรับ หนึ่งพัน บาทด้วยจากทีมของนายก ซึ่งเป็นค่าลิขสิทธิ์สาขาในชั้นที่หนึ่งของเรา พิชิตรายได้หลักล้านไม่ใช่เรื่องยาก วันนี้เมื่อคุณและทุกๆคนแนะนำโปรโมทโปรเจกต์แพลตฟอร์มเครือข่ายธุรกิจ รหัสโปรเจกต์ หนึ่งหนึ่งสี่เก้า ที่เกิดขึ้นตามระบบในเครือข่ายออนไลน์ของคุณทุกรหัสที่เกิดขึ้นทุกๆวันจะได้รับรหัสละ หนึ่งร้อย บาท เช่น มีวันละ สิบ รหัส รับวันละ หนึ่งพัน บาท มีวันละร้อยรหัสก็รับวันละ หนึ่งหมื่น บาท หรือมี หนึ่งพัน รหัสก็รับวันนั้น หนึ่งแสน บาท ยิ่งมีผู้สมัครร่วมโปรเจกต์เครือข่ายธุรกิจแต่ละวันมาก คุณก็ยิ่งได้มาก โปรเจกต์ หนึ่งหนึ่งสี่เก้า แพลตฟอร์มเงินล้านธุรกิจออนไลน์แนวใหม่ ทำง่าย ได้ง่าย ได้มาก ได้จริง โอเคแฮปปี้ ธุรกิจของคนมีฝัน